EP.124 ผีเจ้าที่ หมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคเหนือของไทย มีทุ่งนากว้างใหญ่กับป่าละเมาะที่ถูกทิ้งร้างมานาน ตรงหัวไร่ปลายนานั้น มีศาลเจ้าที่เก่าแก่ตั้งอยู่ บอกกันว่าศาลนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นปู่ย่าตายาย เพื่อบูชาเจ้าที่ผู้คุ้มครองผืนดิน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครบูชา ศาลนั้นก็ผุพัง เถาวัลย์ขึ้นคลุม กลายเป็นที่รกร้าง ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าว่า เจ้าที่ตรงนั้นแรง ถ้าใครไปลบหลู่ มันเอาชีวิต มีคนเคยลองท้าทาย เช่น ไปปัสสาวะใส่ศาล หรือเอาหัวหมูเก่ามาล้อเล่น พอข้ามคืนก็มักจะเจอเหตุสยอง บางคนไข้ขึ้นสูงจนเผลอ บางคนฝันร้ายเห็นเงาดำกดทับจนหายใจไม่ออก และบางคนก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่กลับมาจากตัวเมืองสามคน ได้ไปดื่มกินกันที่เถียงนาใกล้ศาลเจ้าที่ พวกเขาคึกคะนอง อยากพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าเป็นแค่ความเชื่อ หนึ่งในนั้นชื่อต้น เอาขวดเหล้าไปวางบนศาลแล้วหัวเราะบ่อย พูดว่า ไม่มีอะไรหรอก แค่ไม้เก่าๆ จะผีที่ไหนมาเฝ้า ส่วนเมย์ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม เริ่มไม่สบายใจ แต่ก็ไม่กล้าห้ามแรง ฝนหลงฤดูโปรยลงมา เสียงลมพัดหวิวผ่านทุ่งหญ้า มืดสนิทจนมีเพียงแสงฟ้าแลบฉายให้เห็นเงาศาลที่เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างใน คืนนั้นพวกเขากลับไปที่เถียงนา เสียงหมาในหมู่บ้านหอนโหยหวน พอหลับตาได้ไม่นาน ต้นก็สะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือนมีคนมายืนมองตรงปลายเท้า เขาหยิบไฟฉายส่องออกไป เห็นเป็นเงาดำรูปร่างคล้ายคนแก่ในชุดโบราณ ดวงตาขาวโพลน ไร้ตาดำ ยืนอยู่เฉยๆ บอยรีบลุกขึ้นสบหด แต่ทันใดนั้นเงาดำก็หายวับไป ทว่ามีรอยเปียกน้ำเป็นรอยเท้าเล็กๆ ไล่เข้ามาในเถียงนา จนทั้งสามคนกรีดร้อง รุ่งเช้า บอยหายตัวไป เหลือเพียงรอยเปียกที่ลากจากเถียงนาไปจนถึงศาลเจ้าที่ เมย์ร้องไห้บอกผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ทุกคนรีบไปตามพระมาเปิดพิธีไหว้ แต่พระกลับส่ายหน้าแล้วพูดว่า เขาไม่ใช่ผีเร่ร่อน ที่นี่คือเจ้าที่เจ้าทาง เขาเอาคนไปสังเวยแล้ว ผู้เฒ่าจึงต้องจัดเครื่องบวงสรวงเต็มชุด หัวหมู เหล้าขาว ดอกไม้สด และผ้าแพรสีแดง วางไว้บนศาล พร้อมขอขมาด้วยน้ำตา บอกว่าจะไม่ให้ใครลบหลู่อีก แต่เสียงลมที่พัดผ่านศาลในเช้าวันนั้น ยังเหมือนเสียงหัวเราะเบาๆ ของใครบางคน ราวกับยังไม่พอใจ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ศาลอีก ชาวบ้านจะเลี่ยงเส้นทางตรงนั้นเวลาพระอาทิตย์ตกดิน และบอกลูกหลานว่า อย่าทำอะไรไม่ดีตรงศาลนั้น ไม่งั้นเจ้าที่จะมาเอาตัวไป จนถึงทุกวันนี้ศาลเจ้าที่กลางทุ่งยังคงตั้งอยู่ แม้ผุพัง แต่กลับมีความเย็นยะเยือกอบอวล ทุกครั้งที่มีคนต่างถิ่นเผลอเดินผ่าน มักจะรู้สึกได้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองตามไปตลอดทาง หลังจากเหตุการณ์ที่บอยหายไปในคืนนั้น ความเงียบงันปกคลุมทั้งหมู่บ้าน แต่ในใจชาวบ้านกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต่างก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ลูกหลานเข้าใกล้ศาลเจ้าที่นั้นอีก ทว่าผู้เฒ่าเมืองคำซึ่งเป็นคนแก่ที่มีชื่อเสียงว่ารู้วิชาของคนโบราณ กลับบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ เจ้าของที่ยังไม่พอใจ เขาเอาคนไปแล้ว แต่ยังคงเรียกหาอยู่ เสียงลมในค่ำคืนนั้นพัดหวิวผ่านต้นตาลหน้าศาล คล้ายกับเสียงคนกระซิบ พิธีเรียกขมา ผู้เฒ่าเมืองคำเตรียมเครื่องเซ่นแปลกประหลาด ไม่ใช่แค่หัวหมูหรือเหล้าขาว แต่มีของอีกหลายอย่างที่คนรุ่นใหม่ไม่เคยเห็น ไก่สีดำต้มสุกทั้งตัว ข้าวสาร 7 กำมือ เลือดจากปลายเล็บของผู้ชายในหมู่บ้านสามคน ผู้ใหญ่บ้านลังเลจะยอมให้ทำหรือไม่ แต่ผู้เฒ่ากล่าวเสียงหนักแน่นว่า นี่คือวิธีเดียวที่จะได้ตัวคนคืน ถ้าโชคดี เมื่อพระอาทิตย์ตก ผู้เฒ่าพาทุกคนมาที่ศาล จุดตะเกียงเจ้าพายุไฟสว่าง ส่องให้เห็นศาลเก่าๆ ที่เถาวัลย์พันคลุมแน่น แต่ทันใดนั้นเอง ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนมีเงามืดมากมายกำลังรายล้อมอยู่รอบๆ ทั้งที่ในสายตาไม่เห็นชัดเจน ผู้เฒ่าเมืองคำเริ่มทำพิธี ร่ายมนต์โบราณเสียงต่ำ เสียงเหมือนภาษาล้านนาเก่า ปะปนกับสำเนียงแปลกๆ ที่ไม่มีใครเข้าใจ ขณะเดียวกัน เมที่รอดชีวิตจากคืนฝนหลงฤดู กลับได้ยินเสียงชายหนุ่มเรียกแผ่วเบาจากในศาล เม เม ช่วยกูด้วย นั่นคือเสียงของบอย เธอจะก้าวเข้าไป แต่ผู้เฒ่ากลับห้ามเสียงแข็ง ห้ามเข้า เขาไม่ใช่บอยแล้ว ในช่วงท้ายพิธี ผู้เฒ่าเมืองคำหยดเลือดจากปลายเล็บลงบนชามน้ำ พริบตานั้นเอง ศาลทั้งศาลสั่นสะเทือน เสียงหัวเราะโหยหวนก้องไปทั่วทุ่งนา เงามืดรูปร่างคนแก่ตัวสูงโปร่ง ดวงตาขาวโพลนโผล่ออกมาอย่างชัดเจน มันเอื้อมมือผอมยาวออกมาจากในศาล คว้าข้าวสารกับไก่ดำไป แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวทุกคนว่า ของที่ให้ข้ารับ แต่ชีวิตที่เอาไปจะไม่คืน พิธีจบลงโดยไม่มีใครได้ตัวบอยกลับมา เมย์ร้องไห้แทบขาดใจ ผู้เฒ่าเมืองคำพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า เจ้าที่ตรงนี้แรงเกินไป เขาเลือกแล้วว่าจะเก็บวิญญาณไว้เป็นเครื่องบูชา ใครจะมาแย่งคืนไม่ได้ ต่อให้พระกี่รูปก็ช่วยไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมา ศาลเจ้าที่กลางทุ่งกลายเป็นที่ห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด และเล่ากันว่าบางคืนยังได้ยินเสียงบอยร้องขอความช่วยเหลือจากในศาล แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเหลียวมอง หลายเดือนผ่านไปหลังจากบอยหายไป ศาลเจ้าที่กลางทุ่งยังคงตั้งตระหง่านในสภาพเก่าโทรม แต่กลับดูน่ากลัวกว่าเดิม กลางคืนมักมีแสงไฟแวบๆ ออกมาเหมือนตะเกียงวับๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วันหนึ่ง เด็กในหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวว่าจะเป็นฝีมือเจ้าที่อีกครั้ง ผู้เฒ่าเมืองคำจึงตัดสินใจเปิดเผยความลับที่เก็บงำมาตลอดหลายสิบปี ศาลนี้ไม่ใช่แค่ศาลเจ้าที่ธรรมดา ผู้เฒ่าเล่าว่า เมื่อกว่า 100 ปีก่อน ตรงทุ่งนี้เคยเป็นที่ฝังศพหมู่ของคนตายโหงจากโรคระบาด ชาวบ้านสมัยนั้นไม่มีพิธีศพเพราะกลัวติดโรค จึงฝังแบบลวกๆ ไว้ใต้ดิน ร่างที่ไม่ได้รับการส่งวิญญาณกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนเต็มพื้นที่ เพื่อแก้เคราะห์ ผู้เฒ่ารุ่นเก่าจึงสร้างศาลเจ้าที่ขึ้น เพื่อกักวิญญาณเหล่านั้นไว้ และตั้งเจ้าที่ขึ้นมาเป็นผู้เฝ้า แลกกับการบูชาสังเวยทุกปี แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนรุ่นใหม่ไม่ทำพิธีอีก เจ้าก็เลยหิว แล้วเริ่มเอาคนเป็นสังเวยเอง ผู้เฒ่าเมืองคำและชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน 4-5 คน ตัดสินใจจะขุดใต้ศาลเพื่อยุติเรื่องทั้งหมด พวกเขานำจอบเสียมจุดคบเพลิง แล้วเริ่มลงมือขุดในคืนเดือนมืดทันที ทันทีที่จอบกระทบดิน กลิ่นเหม็นเน่าโบราณก็พุ่งออกมา เหมือนซากศพพันปีถูกเปิดขึ้น ทุกคนเริ่มเวียนหัว บางคนถึงกับอาเจียน ขุดลงไปเพียงศอกเดียว ก็พบกะโหลกมนุษย์นับสิบซ้อนทับกัน บางกะโหลกยังมีเศษผมติดอยู่ บางกะโหลกแตกเหมือนถูกทุบก่อนฝัง เสียงหัวเราะโหยหวนดังขึ้นรอบทุ่งนา และเงาดำจากศาลก็เคลื่อนคลายออกมา ผู้เฒ่ารู้ทันทีว่าเจ้าที่โกรธ พวกเขากำลังรบกวนสัญญาโบราณ จึงหยิบมีดหมอออกมา แล้วตัดเลือดจากแขนตัวเองหยดลงดิน พร้อมเอ่ยคำโบราณว่า เอาชีวิตข้าแทน ขอปล่อยลูกหลาน ศาลทั้งศาลสั่นสะเทือน เงาดำพุ่งเข้าใส่ผู้เฒ่าเมืองคำ ร่างของแกดิ้นทุรนทุราย ก่อนทรุดลงข้างกองกระดูก เลือดไหลนองไปทั่วดิน และในวินาทีนั้น เสียงหัวเราะเงียบลงทันที รุ่งเช้า คนในหมู่บ้านมาพบศาลเจ้าที่พังทลาย เถาวัลย์ไหม้เกรียม เหลือเพียงซากไม้ผุ และกองกระดูกมนุษย์กระจัดกระจายกลางทุ่ง ส่วนร่างผู้เฒ่าเมืองคำไม่มีใครพบอีก แต่ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครในหมู่บ้านถูกเจ้าที่เอาตัวไปอีก เรื่องเงาดำและเสียงหัวเราะหายไป อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านยังคงหวาดกลัว ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องซากศาลเก่า บางคืนคนที่ผ่านตรงนั้นยังได้ยินเสียงคนแก่พูดเบาๆ ลอยมาตามลมว่า ข้าจะเฝ้าที่ตรงนี้ตลอดไป